คุณเคยได้ยินไหม ว่าท่ามกลางความสงบเงียบของเมืองหนองบัวลำภู ที่ผู้คนต่างรู้จักกันว่าเป็นเมืองเล็กๆในภาคอีสาน แท้จริงแล้วมีเรื่องราวดำมืดที่ไม่เคยถูกบันทึกลงในตำรา เรื่องเล่าที่รุ่นต่อรุ่นยังคงสืบต่อด้วยเสียงสั่นเครือ และเป็นปริศนาที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปค้นหาความจริงจนถึงทุกวันนี้ตำนานหลอนเมืองหนองบัวลำภู กว่าร้อยปีก่อน เมืองหนองบัวลำภูยังไม่เจริญเท่าทุกวันนี้ บ้านเรือนยังเป็นเรือนไม้เรียงรายริมทางดิน มีป่าลึกและภูเขาโอบล้อม บรรยากาศเงียบสงบ แต่ความสงบนั้นกลับซ่อนเงามืดที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยตรงๆ กลางป่าลึกมีบึงน้ำต้องห้าม ที่ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเตือนลูกหลานไม่ให้เข้าใกล้ โดยเฉพาะในยามค่ำคืน เพราะเชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณอาฆาต บึงนี้ไม่สะท้อนเงาของพระอาทิตย์เลยแม้แต่น้อย น้ำดำสนิทคล้ายท้องฟ้ายามไร้ดาว แม้ยามเที่ยงวันก็ยังให้ความรู้สึกเย็นเยือก และชาวบ้านมักบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หากยืนเงียบๆริมบึงนานเกินไป จะได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่ควรได้ยิน ย้อนกลับไปเมื่อเมืองยังมีศึกสงคราม บริเวณบึงนั้นเคยถูกใช้เป็นที่กักขังเชลยศึก มีทั้งการทรมานและการสังหารอย่างโหดเหี้ยม ผู้คนจำนวนมากถูกฆ่าตายแล้วโยนร่างลงไปในบึง บางร่างยังไม่สิ้นใจด้วยซ้ำ กรีดร้องดิ้นทุรนทุราย ก่อนจะถูกน้ำกลืนหายไปต่อหน้าต่อตา เรื่องเล่าขานว่า ดวงวิญญาณเหล่านั้นไม่เคยไปไหน ยังคงติดอยู่ในความเจ็บปวด และรอวันที่จะได้ทวงคืนความแค้น คืนหนึ่งเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว เรื่องสยองครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้น หญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เธอเดินผ่านทางป่าที่เชื่อมไปยังบึงต้องห้ามเพียงลำพัง ก่อนที่ครอบครัวจะออกตามหา แต่ไม่พบแม้แต่เงา มีเพียงเสียงแว่วมาในยามดึก เสียงร้องไห้คร่ำครวญ เสียงหวีดกรีดร้องคล้ายดังมาจากก้นบึง หลายวันต่อมา ร่างของหญิงสาวก็ลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำ ผิวกายซีดขาวผิดธรรมชาติ นิ้วมือหงิกงอราวกับยังพยายามไขว่คว้าบางสิ่ง ดวงตาลืมโพลงเบิกกว้าง มองขึ้นสู่ท้องฟ้า ราวกับกำลังจ้องคนนับสิบคนยืนอยู่ตรงหน้า ริมฝีปากแห้งแตกกระตุกเบาๆ จนคนพบเชื่อว่า เธอกำลังกระซิบถ้อยคำสาปที่ไม่มีใครเข้าใจได้ ตั้งแต่คืนนั้นมา ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้บึงต้องห้ามอีกเลย โดยเฉพาะคืนพระจันทร์เต็มดวง เพราะทุกครั้งที่แสงจันทร์สาดกระทบผืนน้ำ จะมีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นพร้อมกันนับสิบสิบเสียง บางครั้งยังมีเสียงคล้ายโซ่ตรวนกระทบกัน เสียงคนถูกลากลงน้ำ และเสียงร่ำไห้ที่ฟังเหมือนดังอยู่ข้างหู จนทำให้ผู้ได้ยินต้องวิ่งหนีหัวใจแทบหยุดเต้น ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานต่อกันว่า หากใครโชคร้ายได้ยินเสียงเรียกที่ชัดเจน ราวกับมีคนเอ่ยชื่อของตนแผ่วเบาอยู่ข้างหู คนนั้นจะต้องหายสาบสูญไปในเวลาไม่กี่วัน ร่างบางรายถูกพบในบึง สภาพบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ บางรายไม่เคยถูกพบอีกเลย เหมือนถูกบึงกลืนหายไปตลอดกาล นี่คือปริศนาแห่งบึงต้องห้าม ตำนานเมืองหนองบัวลำภู ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องมานานกว่าร้อยปี แต่คำถามยังคงค้างคา สิ่งที่อยู่ใต้น้ำนั้น เป็นเพียงวิญญาณของผู้คนที่ถูกฆ่าทิ้งอย่างโหดเหี้ยม หรือว่ามันคือบางสิ่งที่โหดร้ายเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจ กลุ่มวัยรุ่นสี่คน นัท เบียร์ ฟ้า และก๊อฟ เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่วัยเรียน ชอบเรื่องลี้ลับ และชอบท้าทายสิ่งที่ผู้ใหญ่ห้าม จนกระทั่งวันหนึ่ง ทั้งสี่คนเจอเรื่องเล่าของบึงต้องห้ามในโลกออนไลน์ พวกเขาตัดสินใจว่าต้องไปลองพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริง หรือแค่ตำนานหลอกคนโบราณ คืนวันพระจันทร์เต็มดวง พวกเขาพกไฟฉาย กล้องถ่ายรูป และโทรศัพท์มือถือ มุ่งหน้าไปยังบึงต้องห้ามกลางป่า เสียงจิ้งหรีดกรีดร้องแข่งกับลมพัดต้นไม้ดังครืนครืน ยิ่งเดินเข้าไปใกล้บึง บรรยากาศก็ยิ่งอึมครึม หนาวเย็นราวกับย่างเข้าสู่ฤดูหนาว ทั้งที่เป็นคืนปลายฝนต้นหนาวที่ไม่ควรจะหนาวขนาดนั้น เมื่อถึงริมบึง น้ำดำสนิทเงียบสงัดไม่มีเสียงกบร้องแต่น้อย ทั้งสี่คนเริ่มถ่ายคลิปพูดคุยล้อเลียนและแกล้งท้าทายวิญญาณที่ถูกเล่าขาน จู่ๆ เบียร์ที่ถือกล้องไว้กลับหยุดชะงัก เพราะในช่องมองภาพ เขาเห็นเงาของผู้หญิงผมยาวยืนอยู่กลางบึง มองตรงมาที่พวกเขา แต่พอเงยหน้าขึ้นกลับไม่เห็นอะไรนอกจากน้ำเงียบๆ พวกมึง กูเห็นคน เบียร์พูดเสียงสั่น แต่เพื่อนๆหัวเราะ คิดว่าเขาแค่เล่นไม่เข้าท่า ไม่กี่นาทีต่อมา เสียงน้ำดังตุ้ม ดังขึ้นกลางบึง คล้ายมีอะไรบางอย่างโดดลงมา ทั้งสี่คนหันขวับ ไฟฉายส่องไปเห็นคลื่นน้ำกระเพื่อมรุนแรง ทั้งที่ไม่มีลม แล้วเสียงกรีดร้องโหยหวนของผู้หญิงก็ดังขึ้นพร้อมกันนับสิบสิบเสียง ลอยมาตามสายลม ก้องสะท้อนจนทำเอาหูอื้อ ฟ้าถึงกับทรุดลงร้องไห้สั่นไปทั้งตัว ส่วนก๊อฟพยายามดึงเพื่อนๆให้ออกห่าง แต่ยิ่งก้าวเท้าออกกลับเหมือนยืนอยู่ที่เดิม ราวกับถูกผืนดินรั้งเอาไว้ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นทีละน้อย คล้ายมีใครหลายคนพึมพำเรียกชื่อของพวกเขาทีละคน นัด เบียร์ ฟ้า ก๊อฟ หัวใจทั้งสี่เต้นแรงแทบทะลุอก ขนลุกซู่ไปทั้งตัว นัดตะโกนลั่น อย่าล้อเลียนกันนะเว้ย แต่เสียงตอบกลับคือเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นใกล้หูราวกับมีใครยืนอยู่ข้างๆ ทั้งที่รอบตัวไม่มีใคร ทันใดนั้นมือเย็นเฉียบจำนวนมากโผล่ขึ้นมาจากน้ำ คว้าอาแขน คว้าขา เหมือนพยายามจะลากทุกคนลงไป เงาร่างคล้ายคนผมยาวเน่าเปื่อยโผล่ขึ้นจากผิวน้ำ ดวงตาขาวโพลน เบิกกว้างเหมือนหญิงสาวที่เคยเล่าขานในตำนาน ทุกคนกรีดร้องสุดเสียง วิ่งหนีสุดชีวิต ไฟฉายตกกระจัดกระจาย ทางกลับเหมือนยาวไกลเกินไป ต้นไม้สูงใหญ่เบียดบังทางจนสับสน พวกเขาวิ่งทั้งน้ำตา เสียงตามหลังยังคงก้องสะท้อน อย่าหนี อยู่กับเรา อยู่ที่นี่ ในที่สุด ทั้งสี่ก็วิ่งพ้นป่าออกมาได้จนถึงหมู่บ้าน ร่างกายเปียกฉีบเชนๆเหมือนถูกจุ่มลงน้ำ ทั้งที่ไม่มีใครตบน้ำแม้แต่คนเดียว พวกเขาสูดลมหายใจหอบรุนแรง ใจเต้นจนแทบขาด คืนนั้นไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เจออีก ทุกคนสาบานว่าจะไม่กลับไปที่บึงต้องห้ามอีกเลย และเก็บเงียบไม่กล้าเล่าต่อใครนอกจากกันและกัน เพราะสิ่งที่เจอมันจริงเกินไป ตั้งแต่นั้นมา เพื่อนทั้งสี่ไม่เคยกล้าท้าทายตำนานลี้ลับอีกเลย เพียงแค่ได้ยินชื่อ บึงต้องห้าม ก็ทำให้ร่างกายสั่นสะท้าน เหมือนเสียงกระซิบจากคืนนั้น ยังคงตามหลอกหลอน เพราะบางสิ่งไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อพิสูจน์ แต่เพื่อเตือนว่า ที่แห่งนั้นไม่มีใครควรรบกวนอีกเป็นครั้งที่สอง